ครัวหนึ่ง มีขุนแผนเป็น
พระเอกของมีขุนแผนเป็นพระเอกของเรื่อง
เขากำลังเดินทางมาจากทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย
กำลังส่องดูว่าข้างล่างมีสุนัขกี่ตัวอ้าวไม่ใช่
มี ครั้ง
คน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 
แล้วเขาก็ขึ้นบ้านมาและถามหาว่า มีอะไรกินบ้าง
มีหยังกินได้แม่
ขุนแผนคือออกสาวใช่หรอ
แม่ครับมีหยังกินแน่
และแม่ย่าและแม่ของขุนแผนก็ตอบไปว่า แม่ของขุนแผนก็ตอบไปว่า
ไปหาสื่อกินฝุ่น
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่แดงมีแต่ แมงมุมตกใส่กับประกาศซื้อกินดอกแม่
และนางลาวทองก็ ทักทาย สามีของเขาไปว่า
สวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์และแล้ว ย่าของเขาหรือว่าแม่ของขุนแผนก็สนทนากับขุนแผนในเรื่องว่าพรุ่งนี้จะให้ขุนแผนไปทำอะไรที่นา
ไปเบิ่งกาพ่อหลวงไป
แม่ข่อยว่ามันพ่อลกเหรอดิข่อยว่ามืออื่นมือฮื้อนี่เขาก็ต้องไปย้อนไว้แล้วล่ะ แล้วบัดนี้ข่อยสิได้ไปบอกพวกไปใส่มาไถไว้ให้แม่
และ แม่ย่าก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มอบขุนแผนไปไถนาหรือว่าเป็นการไถหูดแต่เช้าเดี๋ยวแม่จะไปส่งข้าวเอง เดี๋ยวแม่จะไปส่งข้าวเองทีนี้ขุนแผนก็แอบไปหานางวันทองนางวันทองกำลังแต่งตัวอย่างสวยงามอยู่ แล้วก็กำลังเอ็กซ์ไซส์เพื่อที่จะลดหุ่นเพื่อที่จะเจอขุนแผน เอ็กซ์ไซส์ลดหุ่นทำยังไงกำลังลูบผมอยู่ และนางวันทองก็เจอขุนแผน
ใครเนี่ย
ขุนแผนก็ทักทายนางวันทองไปว่า
สวัสดีวันอังคาร
และ
สวัสดีวันอังคารเหมือนกันค่ะ
โอเคและค่ำวันนี้ก็จบลง ตื่นเช้ามาขุนแผนก็ ตื่นเช้ามา ขุนแผนก็ไปไถหูดตามที่แม่ได้บอกแต่เช้า
พี่น้องเอ้ยแม่ข่อยก็บ่หูติว่าข่อยเป็นผู้หญิงนี่ ไม่ไถหน้าไถพุดอยู่ให้ไปจ้างเขากับว่าจ้าง ขุนแผนรับบ่ได้
และขุนแผนไถหูดอย่างเหน็ดเหนื่อย หิวข้าวอย่างมาก แล้วก็บ่นให้แม่ไปว่า
โอ้ย คือนานมาส่งข้าวให้น้อ อีแม่ซัวนี่น้อ
และคุณแม่ก็กำลังขี่ม้ากำลังนั่งเกวียนเดินมาไม่ได้นั่งเกวียนเดินมาเพื่อที่จะมาส่งข้าวให้ขุนแผน
มาแล้วลูก
มาถึงแล้ว
เจ้าเอ๋ยให้จะมากินเก่าเจ้ามีแห้งสากอนแดดแห้งงอนมาถอนว่าเสาหอมเอ
เธอเป็นขุน้แผนเธอเป็นขุนแผนเธอจะไปเป็นย่าได้ยังไง
ย
อ่ะแม่ก็ส่งข้าวให้ลูกทีนี้ แล้วลูกก็โมโหว่าทำไมแม่ถึงส่งข้าวมาช้าจังเลย
จะเป็นมาสวยเนาะหิวเขาสิตายแล้วนี่แม่เอ้ย มื้อนี้ไม่ยังกินแน่ล่ะแม่ มื้อนี้ไม่ยังกินแน่ล่ะจะเป็นมาสวยมาสวย มาสวย ใส่กับเขากล้องเขามากล้องน้อยๆกินบ่อิ่มกินบ่อิ่มหรอกกินบ่อิ่มหรอก
คุณแม่ก็บอกกับขุนแผนไปว่า
มึงสิกินปิ้งหรือสิกินต้ม
โอ้ยสิกินยังไงลูกก็เฮ็ดได้เบิดดอกแม่
กูย่านแต่มึงบ่แน่
เอาแม่ ไอ้ล่ะแนวอยู่แนวกินคือมีแต่แก้วนี่
ถึงช่วงอะไรถึงช่วงอะไร จะไม่ค่ะขุนแผนก็บอกกับคุณแม่ไปว่า
กูสิไปมึงไปอีเฒ่า แต่ว่ามึงต้องไปซื้อ เนื้อย่างมากินมื้อแลง